สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน Solo เพลงรักแท้ของวงลาบานูนนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ E minor ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับเริ่มท่อนแรกนะครับ เริ่มแรกเราจะเล่นที่สาย2ช่อง12นะครับดีด1ทีค้างโน้ตไว้ ต่อมาจะเป็นสาย2ช่อง10ช่อง8แล้วเราก็จะเอานิ้วนะครับกดที่สาย2ช่อง10สไลด์ไปหาช่อง12ครับ วรรคแรกครับ แล้วเราก็เล่นวนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับเล่นวนแค่สาย2ช่อง10สาย2ช่อง8แล้วก็สไลด์ไปช่อง12ครับ ก็เป็น เสร็จปุ๊บนะครับมาลงที่สาย2ช่อง10ดีด2ที โอเคนะครับทวนวรรคแรกทั้งหมด โอเควรรคต่อไปครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนบล็อกนิ้วนะครับมาตรงนี้นะครับสาย2ช่อง8ช่อง7ช่อง10ครับ2รอบครับสาย2ช่อง8ช่อง7ช่อง10นะครับ3โน้ตนี้เล่น2รอบ พอครบ2รอบแล้วนะครับมาวนที่สาย2ช่อง8กับช่อง7อีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับเราจะสไลด์ยาวมาที่สาย2ช่อง15เลยนะครับ ตรงนี้ผมวางนิ้วไว้2แบบนะครับ สามารถสไลด์นิ้วก้อยมาก็ได้เพราะเราต้องเล่นบล็อกนี้ นะครับหรือว่าถ้าหลายคนที่สไลด์ไม่ถนัดนิ้วก้อยอาจจะเป็นนิ้วนาง อย่างนี้ก็ได้ครับเผื่อนิ้วนางจะได้มั่นคงกว่านะครับแล้วแต่ถ้าใครถนัดนิ้วก้อยก็นิ้วก้อยก็ได้นะครับหรือนิ้วนางก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค ตรงนี้พอเราสไลด์มาที่สาย2ช่อง15นะครับ จะต่อกัน แล้วก็ สาย 2 ช่อง 13 12 15 สาย 2 ช่อง 13 12 10 เป็นแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้ต่อด้วยการดันสาย 1 เสียงเต็มของสาย 2 ช่อง 10 ครับ นะครับ พอเราดัน 1 เสียงเต็มนะครับไปหาโน้ตตัว B พอเราดันสาย 2 ช่อง 10 1 เสียงเต็มปุ๊บนะครับแล้วก็ล่นนิ้วลงมาที่ช่อง 10 นะครับแล้วก็ลงที่สาย 2 ช่อง 8 ดีด 1 ที นะครับเดี๋ยวผมทวนตั้งแต่แรกจนถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาเสียงสูงเลย ตรงนี้เราจะมาเริ่มที่สาย 2 ช่อง 15 นะครับใช้นิ้วชี้นะครับดีด1ที hammer on ไปที่สาย 2 ช่อง 17แล้วก็สาย 1 ช่อง 15 สาย 2 ช่อง 17 ตรงนี้กดที่สาย 1 ช่อง 17 แล้วก็ pull off ไปที่ช่อง 15 ต่อกัน แล้วก็สาย 2 ช่อง 17 สาย 1 ช่อง 15จะเป็นแบบนี้นะครับต่อด้วย เราก็จะมาซ้ำที่สาย 2 ช่อง 17 สาย 1 ช่อง 15 อีกรอบหนึ่งนะครับต่อจาก แล้วก็มาซ้ำ แล้วก็สาย 1 ช่อง 17 สาย 1 ช่อง 15 สาย 1 ช่อง 17 ตรงนี้จะซ้ำไปซ้ำมานะครับพยายามจับเมโลดี้ให้ได้ ตรงนี้เราถึงนี้ละแล้วเราก็ดันสาย 1 เสียงเต็ม พอเราดันค้างไว้นะครับเราจะดีดอีก1ที แล้วก็ดีดอีกทีหนึ่งพร้อมกับเอานิ้วลงมาที่สาย 1 ช่อง 17 นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการไหลโน้ตเสียงต่ำจบนะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มที่สาย 2 ช่อง 13 นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะแบ่งวรรคนะครับค่อยๆถอยทีละ 3 โน้ตแล้วก็ sequence เดินหน้ามานะครับตามตำแหน่งคือสาย 2 ช่อง 13 12 10นะครับถอยไป 3 เดินหน้ามาก็เป็นสาย 2 ช่อง 12 18 สาย 2 ช่อง 10 8 7 สาย 2 ช่อง 8 7 5 แต่ทีนี้ช่อง 5 ดีด 2 ทีครับ รวมกัน ต่อด้วย พอเราค้างที่สาย 2 ช่อง 5 แล้วเนี่ยเราจะดีดทีนึงแล้วก็ hammer on ไปช่อง 7 pull off มาช่อง 5 แล้วก็ถอยกลับไปดีดที่สาย 2 ช่องที่ 4 ครับ โอเคเป็นอันจบท่อน Solo ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมลองทวนช้าๆนะครับ ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับท่อน Solo เพลงรักแท้ของวงลาบานูนครับสวัสดีครับ